หลังจากที่เลิกโรงเรียนแล้วเราก็สิมาล้างถ้วยค่ะล้างถ้วยแล้วก็นึ่งข้าวเป่าไฟ เป่าไฟแล้วแล้วก็มานึ่งข้าวต่อนะคะอืมนี่ค่ะวิธีล้างถ้วยนะคะต้องล้างจกก่อน
ผู้ใดสอนนี่
จะบ่ จะบ่ข้าวฮะคะยายรุ่นช้อนค่ะ
เออ
ป้าทานางล้างถ้วยบ่ธรรมดาเป็นแม่ยาแม่ยิ่งนั่งล้างถ้วยก็ได้สิล่ะ เอาหัวขวัญหนูอย่าง เป็น ถ้าเป็นแม่ยาแม่ยิ่ง โอ้ยส้นกันอีกแล้วโอนต้น ควายจะส้นกันทั้งนี้ก็หายหัวมัน <laughs> ทำไมเสียงควายพูดมันน่ารักจังเลย
แสดงว่าอ้นต้นมันมาแอบกินละมุดเรานะเนี่ย
มันมาบางหัน
เพราะเมื่อกี้หมักละมุดเรามันดกแล้วทำไมมันหายไป
มันมาบางหันเด้อควรมีการล้างถ้วยล้างชามแล้ว คือสิมีการสระผมพื้นบ้านต่อเด้อค่ะ เพราะว่าเห็นแม่หอบผ้าหอบแพรมาแล้วสระผมพื้นบ้าน
มีลูกสาวเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเนาะ
ล้างเร็วๆเอาไม่เจ็บมาล้างแค่หนูบัดนี้ไปเศร้ากัน
ยังดอกลูกแม่ยังทันได้หาโต๊ะหาตั่งมาครบอยู่
ตัวน้อยเดียวหนึง
อืม
จมกันหน้าบาทนี่
จมน้ำ
อุ้ย ขนม มื้อแรกนั่นอยากกินหมูกระทะ แต่ภายนอกจะเป็นคนใจดีโอ้ยนั่งบ่นั่งหมูงามแต่นี่ซื้อให้หนูกิน ไม่เจี๊ยบรู้แล้วล่ะ ได้สนใจ
อันนมนี่มันกินไปก่อนนมนี่
บ่ไปกินนั่นๆบ่ได้บ่ทันได้หมดเดะนั่น
กินแล้วค่ะหนูกินในโรงเรียน
กินอยู่โรงเรียน
มื้อเช้าก็ไปกินอยู่ก็บ่หมด
พี่ลีบอกแม่เจี๊ยบกินนมโรงเรียนบอก
นิด
เออ
เว่าความจริงเนี่ยแม่ เอา
มันจิบเอาแม่เจี๊ยบก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ
เอาเลย แม่เจี๊ยบคือเอาเรื่องโกหกมาเว้า
กินเยอะ
โอ้ย
ๆ มันจะได้สูงสูง
มาแม่เจี๊ยบมาล้างซอยหนู
โอ้ยเนาะว่าสิบ่ซอยน่ะล่ะมันเป็นตานานแล
ธิดาลาว
้วนะ
ขนาดล้างถ้วยยังผู้งามปานนี้ได้แต่งตัวล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยหลานสาวข้อยหน้าใสต้องอ่องอยู่
อืม
ซั่วไปร้องเพลงหมู่เจ้าเบิ่งเอาโลดเทิงเวทีว่าสิผู้งามส่ำใดแม่นบ่ล่ะ
เห็น
อือ คนผู้งามเนาะต้องงามทุกอิริยาบถผู้ใดบอกก็คือคำนี้ว่าตื่นขึ้นให้สวยไว้นี่แหม
ยายลุง
เออ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็แม่พึ่ง
ใช่ค่ะ ยายชอบมาก คือตื่นขึ้นมานี่ อะไรจะยังไงก็ช่าง ขอให้หนูได้สวยไว้ก่อนค่ะ อย่าทำปึ๊กซึกปักซักยายบ่ชอบ <laughs> ยายมีหลานสาวผู้งาม ยายต้องการให้หลานงามเนาะ ยังบ่ยังก็สวยไว้ก่อนโลดแหล้ว หลานสาว
พยายามที่สุดแล้วมันสวยได้ส่ำนี้
เอ้า
ไม่ก็บาดตัวอีกแล้ววันนี้เอียบนจะมาบ้านเราเราจะกินอะไรดีคะ
ก็กินกับข้าวที่บ้านเรามีเนี่ยแหละลูกมันมีหมูมีปลาเราก็กินตามที่เรามีนี่แหละ
ป๊าด
อืม
แต่ว่าได้ข่าวว่า thidalao จะเลี้ยงนะ
ฮะ
ได้ข่าวว่า thidalao จะเลี้ยงเลย
อ๋อเหรอ ไปได้ทิปมาใช่ไหมลูก
บอก หนูพูดตอนไหน
ได้ข้าวได้ข้าว
ได้ข้าวได้แม่ได้ข้าว
ว้าย
ได้ข้าวหนูรู้บ่ว่าอีบ่าวนี่มันคาบอันฟอยคัดหมอเฮาไปอะหมู่เหลี่ยมๆมันน่ะเอาไปหมดเลย
มาดิ
จะคาบไปไว้ไสบุนี่นำหาก็บ่เห็นอยู่ฟอยคัดหมอยาย
เอา
มันโพดโพอีหลีเด้บ่าวนี่ฟอยคัดหมอมันจะมาล้างให้ธิดาซะได้บุนี่
อ้าแม่เจี๊ยบมายามแม่เจี๊ยบมาเล่นน้ำใช่ไหมจะให้แม่เจี๊ยบล้างถ้วยว่ะ
ไม่เพิ่งอะอันนี้ใครซื้อมาคะ
แม่นี่แหละซื้อมา
หนูกินได้ไหม
ในตู้เย็น
เพิ่นว่าเพิ่นสิล้างผู้เดียว
น้ำมะพร้าวเหรอคะ
นึกว่ามันของอ้าย
เด้
อะไร
น้ำอิหยัง
น้ำมะพร้าว
อ๋อยายนึกว่ามันของอ้ายยายว่าอย่าฟ้าวกินเด้อล่ะห่าแม่นของอ้ายห่าอ้ายว่าว่าซั่นดอกอันอันอ้ายเพิ่นก็แฮ่งอันนั้นเดะให้กินเลยยาย แต่ว่าคันบอกแล้วก็แล้วไปดอกหวาคันแม่นของเพิ่นเอามาไว้ก็ได้โอ้รู้จักความเว้ย
โอ้ยเอิ้นแม่เจี๊ยบมาล้างถ้วยเด้อบัดนั้นว่าคิดฮอดอย่าให้แม่เจี๊ยบมาหานี่
เอิ้นแม่เจี๊ยบมาล้างถ้วยซอยเด้อค่ะ อืม เอิ้นแม่มาล้างถ้วยซอย เอาคนรักแม่เนาะแม่นบ่ <laughs> อีหล่ารักแม่เจี๊ยบเนาะ
โตขึ้นก็จะชื่อน้องแม็ป
เอ้าคือว่าจั่งซั้นสิบ่กล้าเสริมดังให้ลูกสาวบ่แล้วลูกสาวดังโด่งดังคมนี่เป็นหยังเนาะล่ะ
เอาร้านไม่เจี๊ยบเสียงดังเลยเหรอ
หนูก็ถามเบิ่งตั่วหนูอย่ากดจั่งซั้นลูกจานเราสิแตกเดะกดลงใส่หม้อจานสิแตก
โมเมนหนูเอาฟองออก
เสียงมันอยู่ใส่
นั่นเด้
โอ้ยครับมาเร็ว
อ้าว
ไป
Thidalao ล้างถ้วยล้างจานจ้าคนเก่ง เอาเฮ็ดลูกหลาเฮ็ดคนเก่งคนรู้
มามากินนมกินนม กินนมเอาเร็วอร่อยไหมถ้าอร่อยก็มา ไม่
อ๋อบ่ธรรมดาแต่ thidalao นี่
อืม
คนก็ผู้งามเสียงก็ดีล้างถ้วยก็เป็นพู้นน่ะ
โอ้ยพู้นแหล้ว แต่ว่าล้างก็เอาวางไว้นำฟองที่เอาขึ้นลูกหลายกขึ้นลูก
เอาล้างตูดมันด้วยลูกตูดมันน่ะ
ล้างตูดมันออก
ตูดหม้อน่ะ เออ มา
โอ้ยแม่เจี๊ยบก็จะแม่นญ้องลูกสาวคักเนาะ
แล้วก็มาซอยบ่ะ
เสียงก็ม่วนคนก็ผู้งามพะนะ เอ้ยเว้าคักแต่แม่เจี๊ยบนะโอเคคนเก่งค่ะประเดี๋ยวปฏิสาผมให้แม่พึ่งแล้วค่ะเด้
ฟ้า คุณคะแม่ก็สวยเด้ผิวก็เหลืองงามแก้วก็เหลือง
อ แม่มึงหา
ไม่วันไหนหนูจะได้ไปขูดหินปูนคะ
คุณหมอมีคิวให้สิบสิบห้าสิบหก
เอาวันที่เราถ่ายน้ำก็ดี
อืม
เราถ่ายน้ำพอดีแล้วก็สิบแปดสิบเก้า
ฟอกฟันขาวเหรอ
อืม บ่ไปขูดหินปูนออก
หลังจากที่ล้างถ้วยแล้วแล้ว ก็ไปสระผมต่อค่ะ
ให้คุณเห็นคุณกับไปอุดฟัน
เดี๋ยวไปดูตอนที่สระผมกันนะคะบ๊ายบาย
แล้วก็ถอนฟันก่อน ฟันน่ะ.